ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
จ้า
แม่ตั้นบ่จ้า
จ้า
แม่ได้ยินหนูบ่
อยู่
จ้าแม่ แม่ เจ๊ตังเด้อแม่
ดังอยู่
อ๋อค่ะ พอดีว่าหนูกำลังโทรนะคะแล้วก็โทรหาคุณแม่พอดีว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายนะแม่พอดีว่า FC ให้ตาม หนูก็เลยโทรมาถามแม่หนูบ่ได้ไปหาแม่ดอกจ้าย่านว่า มันเป็นการรบกวนแม่ก็เลยโทรเอาแม่จ้า
จะว่าอย่าว่า
ฮะ
นะพูดมาเลย
อัน
เอามาเลย
งวดนี้ FC อยากถามว่าแม่ปล่อยโค้งสุดท้ายอยู่บ่จ้า ปล่อยตัวใดยังย้ำตัวเก่าบ่ แล้วก็เพิ่น ว่าจังได
เออสุดท้ายแหละแล้วก็อัน ตัวเก่า
อ๋อ ก็คือ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่ได้ฝันอีกอยู่บ่จ้าเพิ่นว่า
ฝันดีอยู่
นี่ฝันว่าจังไดบัดนี้
หืม
<laughs> ฝันว่าจังไดแม่ฝันดี
ว้าย ไอเราก็ฝันโหเดียวนี่
กะพอดี FC ถามพร้อม เข้าเจ้าก็ตามก็อยากฮู้ความเคลื่อนไหวเทื่อ ได้โชคได้ลาภเพิ่นว่าก็โอ้ยก็คิดฮอดแม่ตันคือเก่าก็ว่าบ่ต้องไปหาเพิ่นดอกเจ้ตังโทรเอาก็ได้เชื่อ FC เด้เนาะ ก็บ่ไปก็เลยว่าโทรเอาหาอีแม่นี่ล่ะ เว้าให้ FC ฟังแหน่
เอาฝันว่า มันเขาแล้วหางหนึ่งคนว่าสิ
ค่ะ
เออเขาแล้วล่ะหางหนึ่งคนละอันตัวเก่าอันแหละคนละ
โอ้เขาแล้วหางหนึ่ง
จ้าตักเจ็กหางไหนดิผมไม่ได้ถามเลย
อืม
เออไม่ได้ถาม ว่าหางไหนแต่ว่าจะไม่ได้ถามว่าผมไม่ได้คิดเลยว่าอันนะก็เลย ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามคุณจ้ำแต่อยากถามน่ะทุ่มมาเลยนะ
อ๋อมา
อืม
ผู้ใดสิทุ่มแม่บ่
ก็แม่แหละ
<laughs> หอย FC ก็ถาทุ่มคือกันเด้แม่
ว่า
เขาเจ้าว่าเจ้ตังอยู่อุบลเดี๋ยวนี้
หืม
หนูอยู่อุบล
เดี๋ยวนี้
แม่น
เออ
หนูก็เลยว่าโอ้บ่ไปรบกวนแม่ตันดอกย่านเพิ่นนั่นย่านเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น บ่สบายใจก็เลยว่าให้เพิ่นนั่นนอนเอาคักๆก่อนนะอักเอาคักๆโค้งสุดท้ายถ้าอยากได้จังโทรถามเอานำเพิ่นเอาก็เลยว่าจั่งซี้
อืม อืม
แม่คือสิฝันดีฝันดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นบอกให้เพิ่นบอกว่าเข้าแล้วเนาะ
เออเขาเลยหางหนึ่งไปมา
โอ้
โอ้
ตัวเลขที่ว่าเขาแล้วหางหนึ่งนี่ ตัวเลขของแม่ แม่ย้ำตัวเลขให้ FC แน่จ้า
อันแม่ชอบนั่นชอบอัน99กับอัน78
99 กับ 78บ่แม่
เออนั่นแหละ
โอ้ ตัวชอบของแม่เป็น 99 กับ 78 78 นี่เป็นเลขแม่มัก เอ้ย 99 เป็นเลขแม่มัก
จ้ะ
ส่วน 78 เป็นเลขหมุนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ อันแม่ฝันมื้อใดจ้ะที่ว่าเพิ่นบอกว่ามันเข้าแล้วนี่แม่ค่ะ
เอ้ยผมก็มาเข้าฝันว่าบ่ได้บ่มาย่ำเพิ่นว่าอันเลขบอกที่บอกไปนั่นมันอันเข้าแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ เพิ่นบ่ให้ใหม่ บ่ให้ตัวใหม่ บ่ได้ย้ำหยัง
เออ หือ
มาบอกซื่อๆว่ามันเข้าแล้ว
เออมันเข้าแล้วมาเพิ่นมาบอกน่ะ
ค่ะ
แค่นี้แล้วเพิ่นบอกกันไป
อัน
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังหลายแหละ
ผู้มานั่นเป็นปู่บ่ค่ะแม่ แม่
เป็นเจ้าที่
เป็นเจ้า
เจ้าที่เจ้าฐาน
ผู้เก่าบ่ค่ะ
จ้า
งวดนี้เพิ่นก็สิบ่ให้อีกอยู่บ่คุณแม่
จำเพิ่นได้เฮือน
ฮะ
เพิ่นอยากให้ความจำเพิ่นได้เฮือนเพิ่นก็เลยมา ขาย
ค่ะ โอ้ บัดนี้ก็สิได้ปลูกเรือนใหม่พู้นแหล้วเนาะ
จ้าคันหาผู้ใดถูกผู้ใดหมานก็อย่าลืมแม่ตั้นเด้อ
โอ้ย FC เพิ่นแฮ่งบ่ลืมล่ะซั่นเพิ่นก็บอกโทรหาเจ้ตังค์ว่ายามใดสิโทร เอาล่ะข้อยว่าข้อยนัดเพิ่นเมื่อวันที่30แต่ว่าเมื่อวานนี่หนูบ่ว่างหนูก็เลยโทรมื้อนี้ หนูก็เลยว่า
คันหามันเข้างวดนี้ล่ะสิอุ้มแม่ตั้นไปเสื่องไว้เทิงภูพุ่นดอกบัดนี้
ห่วยคือเฮ็ดแนวนั้นเนาะ <laughs>
จ้าถ้ารับแต่โทรศัพท์ยาก
บ่เป็นหยังหนูก็บ่ไปรบกวนอีแม่ดอกหนูสิโทรเอา
จ้า
<laughs> แบบว่าสมมุติว่าคัน FC เพิ่นถูกหรือว่าเพิ่นอิหยังเพิ่นก็สิโทรมาถามเจ้ตังค์ว่าตัวใดอีแม่ได้ตัวใดคือเก่าหั่นล่ะบางคนก็เบิ่งคลิปบ่ทันบางคนก็ขอเลขที่บัญชีกับเบอร์โทรก็จะเอาให้เพิ่นคือเก่าหั่นล่ะให้เพิ่นโทรเอาถ้าได้โชคได้มาในแม่เพิ่นก็บ่ลืมดอก
ค่ะ ค่ะ
อยากได้เรือนใหม่ซั่นบ่
จ้า
อยากได้เรือนใหม่ก็ให้แตก3ตัว
แล้วแม่ตั้นนี่แหละจะได้เรือนใหม่เนาะ
อยากได้เรือนใหม่ก็แตก3ตัวซะก่อนตัว FC เพิ่นก็สิคิดฮอดคือเก่าหั้นแหล้วแม่นบ่แม่บอกปู่เหยียบไว้แล้วบ่ล่ะ
ฮะ
บอกปู่เหยียบไว้อยากได้เรือนใหม่ก็ได้มันบ่ยากดอก บอกปู่อยู่บ่ว่าอยากได้เฮือนใหม่นั่น
เขาบอกตัว
บ่เพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
แต่เพิ่นบ่บอกนะเนาะ
เพิ่นว่าจั่งใด
ก็ว่าจะให้ได้เงินใหม่นี่แหละ
โอ้ เพิ่นว่างวดนี้ได้แน่นอนบ่เฮือนใหม่นั่น
ชักแล้ว โอ้ถือแล้วนี่อะไร
เอ้าเมื่อกี้แม่บอกว่าเพิ่นว่ามันเข้าแล้วแม่นบ่แม่ โอ้ แสดงว่าเพิ่นมั่นใจอยู่เดะนี่แม่
ไม่มั่นใจแหละมือนี่ล่ะสิรวยน่ะ
นั่นเป็นจั่งใดพี่น้องเป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นนี่ล่ะสิรวยเนาะค่ะเนาะ
อื่นนี่แหละสิรวยสิได้เฮือนใหม่นำหมู่น่ะ
ค่ะ แสดงว่าอีแม่ฝันดี ตัวเลขเพิ่นก็ว่ามันเข้าแล้วที่แม่ให้ไปนี่ตัวเลขที่ให้ไปมีตัวใดแน่แม่ย้ำให้ FC ฟังชัดๆแน่จ้า
ไม่มีหยังวะ567
567
78
78
99
99
จบ
จบเป็นจั่งใด ให้เหยียบไว้ตัวใดแม่
เหยียบไปโอ้ยมักอันสองตัวนั่นแหละ99กับอัน78นี่แหละ
โอ
มัก
้ เอาแต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันเข้าหางหนึ่งติ
เขาหางหนึ่งคนว่า
หางใดเนาะ
เรียกว่าชีวิตนั่นหางอันสามตัวเนาะ
โอ้ยหนูก็ตัดสินใจบ่ถูกเอาเบิดทุกตัวแล้วแหล้วหนู
เออ เรามันโตอยู่หรอวะแต่ละคนกัน
อีแม่ได้สั่นเอาแม่สิเหยียบหางหนึ่งแม่เหยียบตัวใดหนูถามแม่
เอาหมดเลย
นั่นเห็นบ่ล่ะ เขาก็จะคือหนูแล้ว
เอาหมด เอาเขาสามตัวสิว่าจังไดก็เลยเอาหมด
พัด อันถ้าแม่นว่าสิเหยียบไว้78กับ99ไม่เถอะมันแตกสามตัวเฮ็ดจังได๋ซั่นเนาะแม่
อันนั้น
แม่นบ่เจ้าว่า มันก็ต้องเอาเบิดแล้ว
ได้ค่ะ
แต่ว่าแม่ตันนี่คือสิหนักไปที่78กับ99เนาะแม่เนาะ อันให้ถามแหน่ อันแม่อีหยังก็สองแม่น่ะแม่เพิ่นฝันบ่
นั่นถึงแม่ไหน
เอ้าแม่แววกับแม่ไกวอูนั่น
แม่แวว โอ้แม่แม่
แม่แหว่งแม่น
เออ
เพิ่นฝันบ่นั่น
เพิ่นนั่นบ่ได้ฝันหยังแต่ฝันไปเก็บเฮ็ดละโงกคือฝันกันกับแม่
โอ้เข้าแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่แม่นที่หนูถามเพราะว่าหากรเพิ่นฝันเกี่ยวกับแม่แล้วเลขมันเข้านะหนูก็เลยถามว่าเพิ่นฝันดีบ่หั้นนะมันคล้ายๆกับว่ามัน
อัน แม่
ความฝันแบบ อยู่ภูมิเดียวกันน่ะพี่กับน้องสามคนฝันแล้วมันความฝันดี
ฝันแบบว่าคืนด้วยกันเลยกับแม่ที่ไปเก็บเห็ดละโงกคือกันน่ะ
แม่แวว
มาก็ว่าให้กันฟังเลย
แม่แวว
ตื่น
แม่แววบ่ฝัน
บ่
แม่แหวง
แม่แบ่งมัน
แม่แหวงฝันดีอีก
อืม
งวด
ไปเก็บเห็ดละโงกไปเต็มตาเพิ่นว่า อุ้ยของกูก็เต็มตาคือกันสะดอกว่าน้ำมันน่ะแม่
ค่ะ ห้องอีแม่ก็เต็ม
เต็มตาคือกัน ว่าน้ำมันก็เลยอุ้ยสิไปขายโค้งหนึ่งเลยสะดอก
ปาดฝันดีทั้งสองพี่น้องตัวนี้
เออสองพี่น้อง
แม่แววฝันบ่คะนี่ค่ะ
ผู้ใดก่อน
แม่แววแม่
แม่แววแหละบ่ได้ฝันหยังโอ้เพิ่นน่ะ
แสดงว่าแม่แหวงกับแม่ ตั้นนี่ฝันดีสองเอ้ยน้องนี่ฝันดีเลย
จ้า
ฝันได้เก็บเห็ดคือกันเลย
จ้า
โอ้ สิบ่เข้าแล้วบ่แม่
นี่ก็ยังว่ามันเข้าแล้ว
เออ
<laughs> เออ
อันแน่นอนเถอะบาดนี่โอ้พี่น้องเอาเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อเตรียมรับเพิ่นใหม่เลยบาดนี้งวดนี้ มีน้ำซ้ำเพิ่นยังมาเข้ามาในโค้งสุดท้ายเพิ่นบอกว่าเลขมันเข้าแล้วหางหนึ่งแต่ว่าเฮาสิไปเน้นหนักหางใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะแม่เนาะ
เออก็จังซั่นแหละ
แต่ว่าแม่เน้น78กับ99นะคะท่านผู้ชม แม่ เพิ่นสิให้จักงวดแม่
ฮะ
เพิ่นสิให้อีกจักงวด
เพิ่น แล้วแต่เพิ่นสิให้แหละเพิ่นบ่ให้แล้วก็ตามเพิ่น
แต่ว่าต
แต่บ่ให้ลูกหลานได้ก็ยังก็ได้
อนนี้นะคือว่าเพิ่นก็สิให้ต่อไปอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ หนูก็สิโทรเอาเด้หนูบ่ได้ไปเด้
จ้า
หนูย้านไปรบกวนเพิ่น
แต่โทรเอาใครอยู่ดอก
ฮะ
เพิ่นจะสิบ่ได้รบกวนเพิ่นแต่โทรเอานั่นเออ
แม่น บ่หนูบ่ได้ไปเพราะว่าหนูเว้าไว้อยู่ว่าหนูก็ สิโทรเอาเพราะว่าจั่งให้แม่มีสมาธิคุยกับเพิ่นน่ะแหม
จ้า
เพิ่นสิให้จักงวดแม่
โอ้ยเพิ่นก็ว่าจักแหละ ชาวเพิ่นเว้าตะกี้เพิ่นก็ว่าสิใช้ ตลอดปีนั่นแหละเนาะ จักเพิ่นจะให้เท่าใดแหละโตใดจำได้ล่ะ
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นสิให้ตลอดปีนี้แม่นบ่แม่
จ้า ตามเพิ่นเว้ากัน
เจาะใจแม่ตั้นพี่น้องนะคะก็เจาะใจแม่ตั้นเป็น
ถ้าเพิ่นจะให้ได้เฮือนได้ชานเพิ่นก็สิบอกอีกติ ถ้าเพิ่นบ่บอกอีกก็หมายความว่าเพิ่นบ่อยากให้ แม่ก็สิเป็นจังซี่แหละ
คันเพิ่นมาบอกจังใดก็เว้าสู่ฟังจังซั่นเนาะแม่เนาะ
เออ
ค่ะ อันนี้คือเฮาเจาะใจแม่ตั้นเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็คือฟังจากปากแม่ตั้น ก็คือจะเป็นโค้งสุดท้ายถามว่าให้หรือไม่ให้ ก็ขึ้นอยู่กับปู่เพิ่นสิมาบอกแม่ตั้นแต่ละครั้งแต่ละงวด ก็จะเว้าไปตามที่เพิ่นบอกเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่
กำลังกินน้ำอยู่
ฮะ อีหยังเกาะ
กำลังกินน้ำว่างั้น
จ้ะ ค่ะ แม่ข้าสั้นเอาเท่านี้เนาะจะได้บอก FC ว่าเป็นตัวนี้ล่ะ567 78และ99
จ้า
เน้น78และ99โอเคบ่
โอเค
แม่เดี๋ยวจังใดกะขอให้โชคให้หมานมื้ออื่นนำกันเด้อสิได้เฮือนใหม่
จ้าเดี๋ยวจะได้เฮอยู่
จ้าเดี๋ยวมีหยังกะสิได้โทรหาเด้อแม่เด้อ
จ้า
จ้าแม่หวัดดีค่ะ
จ้า
ค่ะพี่น้องคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เขามาติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปเจาะใจถามจากปากแม่ตั้นนะคะเจาะใจว่าแม่ตั้นนะถ้าได้ตัวเลขมาจะปล่อยไหมสรุปว่าแม่ตั้นบอกว่า งวดนี้นะคะปู่จะให้ทั้งปีขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะโชคดีมีโชคลาภนะคะอย่าลืมนะคะ จะมี สบู่แล้วก็แป้งสบู่นำโชคแป้งนำโชคนะคะใครอยากอุดหนุนก็อุดหนุนได้นะคะตาม ID Line ที่เจ๊ตังขึ้นให้หน้าจอได้เลยนะคะใช้แล้วสวยใช้แล้วรวยเฮงๆปังๆค้าขายมั่งมีร่ำรวยนะคะเฮงๆปังๆมื้ออื่นพี่น้องคะสวัสดีค่ะ